นี่นะครับวันนี้ ลานกลางเต็นท์บ้านเวรนะครับวิมมี่วิวนะครับผมอยู่ที่จุดที่สูง แห่งหนึ่งของบ้านเวรนะครับก็จะมองเห็นวิวไปด้านล่างนู่นนะครับนู่นนะ นี่นะครับ ให้ขับรถขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนะข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็นโรงเรียนนะครับนะมีร้านค้ามีอะไรอยู่ด้านล่างนะครับ นะท่านจะไปซื้อของซื้ออะไรก็ซื้อได้ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับจุดกางเต็นท์นะครับด้านล่างเขาจะมีบ้าน เป็นกระท่อม ให้กางเต็นท์ได้นะครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันนะครับไปด้านนู้นก็จะออกไปที่ด่านห้วยโกรนนะครับไปอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับอีกประมาณสัก เกือบ50 กิโลนะครับไปเรื่อยๆติดชายแดนสปป.ลาวเลยครับด่านห้วยโกนนะครับแล้วเราก็ไม่ต้องย้อนกลับมานะครับเราออกไปนู่นเลยครับอำเภอทุ่งช้างไปนู่นเลยครับนะครับไม่ต้องย้อนกลับไปทางเก่านะครับไม่ต้องย้อนกลับไปทางสปันไปบ่อเกลือนะครับนะ นี่นะครับวันนี้ผมก็ได้แคมปิ้งตรงนี้นะครับชีวิตติดขอบธรรมชาติใครชอบชีวิตแบบนี้นะครับ นะบรรยากาศสุด อลังการนะครับวิวนะครับดูนู่นนะครับ นะ วิวสุดอลังการนะครับ สวยมากๆเลยครับตอนนี้ต้นไม้กำลังเขียวนะครับได้ รับฝนนะครับกำลังเขียว เขากำลังปลูกข้าวโพดนะครับด้านล่างก็มีนะครับนะ แคมปิ้งวิมมี่วิวนะครับณตรงนี้นะครับนะ วันนี้ผมก็ จะกางเต็นท์บนรถนะครับนะหรือไม่ก็อาจจะนอนในรถดูที่สถานการณ์ก่อนถ้าฝนตกผมนอนในรถนะครับ นะเกาก็เปิดอยู่นะครับ นะถือว่าโอเคนะครับสถานที่นะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาจะปรับปรุงให้ดีขึ้นนะครับเห็นไหม ด้านล่างก็จะเป็น ทุ่งนาเห็นไหมครับ เขียวขจีเลยกำลังดำนากำลังทำนากันนะครับ วิวสวยนะครับ นะ สวยมากเลยนะครับนะ นู่นนะครับโอ้สุดลูกหูลูกตา ที่นี่นะครับบ้านเวรเลยไปหน่อยนึงก็จะเป็นต้นกำเนิดของลำน้ำน่านนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมนู่น ด้านล่างนั่นคือลำน้ำน่านไหลไปที่จังหวัดน่านนะครับผ่านจังหวัดน่านไปนะจุดกำเนิดจะอยู่ณตรงอบต.ด้านนู้นนะครับ เลยบ้านเวรไปหน่อยนึงนะครับนะ ต้นกำเนิดของลำน้ำน่านนะครับ ถือว่าเป็นที่ บรรยากาศ slow life นะครับ บ้านคนก็ยังไม่เยอะนะครับเห็นไหมมีเฉพาะจุดนี้ด้านนู้นก็มีป่าปลายนะครับเข้ามาด้านนู้น มาจากสปันนะครับผ่านสปันมานะครับนะ วันนี้ผมไม่ได้แวะสปันเพราะว่าผมไปแล้วเคยไปแล้วนะครับก็เลยอยากมาที่นี่แต่มาประทับใจนะครับผมว่า ในความรู้สึกผมว่าผมประทับใจกว่าสปันนะครับสปันนั้นคนมันค่อนข้างเยอะๆแล้วก็ มันมี รีสอร์ทมีอะไรตามทิวเขานะครับอันนี้ไม่มีนะครับเห็นไหมรีสอร์ทเขาจะอยู่ด้านข้างๆล่างๆนะครับข้างๆไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เขายังรักษาความเป็น slow life ของธรรมชาติอยู่นะครับ นะ ใครชอบแบบนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับบ้านเวรนะครับ เห็นไหมเขามีกระท่อมให้มากางเต็นท์ได้นะครับ มาแคมปิ้งนะครับนะ ไม่ใช่ลักษณะเป็นไม่ใช่รีสอร์ทนะครับ เป็นแคมปิ้งนะครับนะ ใครชอบแบบนี้ก็เชิญมาได้เลยนะครับ นะมาได้เลยนะครับ ติดกับขอบนะครับ ธรรมชาติทุ่งนาด้วยนะครับ ผมว่าณจุดนี้นะครับที่บ้านเวรนะครับ จะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะดี ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับณจุดนี้เพราะว่าเป็นจุดที่ สุดท้ายของวิวที่จะมองเข้าไปสู่ตำแหน่งของวิวด้านบนแล้วก็หมู่บ้านนะครับ เห็นไหม เห็นไหมด้านล่างเขาจะมีกระท่อมไว้ ห้องน้ำก็มีนะครับ ห้องน้ำมีเห็นไหม เขาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ห้องน้ำมีนะครับนู่นเห็นไหมเสียงของลำน้ำน่านนะครับ ไหลอยู่ตลอดเลยนะครับนะ มาจากเทือกเขาด้านนู้นนะครับ นะ บ้านเวรนะครับ บ้านเวร แนะนำเลยนะครับ ใครที่ชอบแบบบรรยากาศแบบ ฟินฟิน slow life แบบไม่มีอะไรวุ่นวายนะครับนะ ไม่มีตึกอะไรเกะกะตามากเกินไปนะครับนะ สวยมากๆเลยครับวิว นะ จะพาเดินชมนะครับ นี่เห็นไหม นะครับ ใครไม่มีเต็นท์เขาก็มีเต็นท์ไว้ให้นะครับ อยู่พอสมควรนะครับ มีห้องน้ำ มีเต็นท์ไว้ให้บริการด้วยนะครับ ราคาก็สอบถามกันได้เองนะครับ แต่ผมมาวันนี้ ผมมากางเต็นท์เองนะครับเขาคิดแค่100เดียวนะครับ ผมต่อรองเหลือ100เดียว <laughs> เพราะผมใช้เฉพาะห้องน้ำเขานะครับ นี่นะห้องน้ำเขาก็มีพร้อมเรียบร้อยนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างจะดีสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้นะครับ เห็นไหม นะครับ โอ้โห มันหายากนะครับ นะ นี่ครับ นะมีปลั๊กไฟมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับนะ โอ้นู่นครับลำน้ำน่านอยู่ด้านล่างนะครับ เสียงไหล อยู่นะครับนู่น ลำน้ำน่านครับ นี่นะครับ ถือว่าสวยมากๆนะครับ คนที่ชอบวิวนะครับ ชอบบรรยากาศนะครับ นะ เห็นไหมจุดกลางเต็นท์ตรงนี้ก็เหมาะนะครับเห็นไหม มองเห็นวิวรอบไปหมดเลย มองเห็นวิวรอบทิศเลยนะ รอบทิศเลย นะครับมองเห็นวิวรอบทิศทางเลย นะครับมองเห็นวิวรอบทิศทาง แต่มันก็ต้องเดินเอาลงมากลางที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่มาเจอคลิปผมแล้วก็ชอบแบบ สไตล์แบบนี้นะครับ การท่องเที่ยวแบบ slow life นะครับนะเดินทางชอบวิวสวยๆนะครับเหมือนผมชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับนะ ก็ผมเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วนะครับนะก็ถ่ายคลิปเพื่อ ถ่ายทอดบรรยากาศให้ท่านที่ชอบเหมือนกันได้รับชมรับ ดูเพื่อเป็น แนวทางสำหรับท่านที่ชอบจะเดินทางตามผมมาก็ได้นะครับ บ้านเวรนะครับ เข้ามาทางบ่อเกลือนะครับ เข้ามาเรื่อยๆผ่านสปันมานะครับ ขับมาเรื่อยๆ ก็จะมาเจอบ้านเวรแล้วก็ขึ้นมาด้านบน อีกนะครับ มาเจอแคมปิ้งวิมมี่วิวนะครับนะรอต้อนรับท่านอยู่ ขอบคุณอย่างสูงครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณอย่างสูง โชคดีครับ สวัสดีครับ